ปัจจุบันนี้ผู้คนนิยมหันมารับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าอาหารเสริมกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งการรับประทานอาหารเสริมจะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีได้หรือไม่ และอาหารเสริมมีความจำเป็นต่อร่างกายของเราอย่างไร วิทยาศาสตร์รอบตัววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาหารเสริมกันให้มากขึ้นค่ะ
ครับผมอาหารเสริมก็คือเหมือนที่ชื่อมันบอกเลยครับคือถ้าเรากินอาหารสดอยู่แล้วเนี่ยอาหารตัวนี้ก็แค่เป็นของเสริมเข้ามาหรือเติมเข้ามาแค่นั้นเองครับจริงๆแล้วเนี่ยอาหารเสริมไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจนะครับมันก็จะมีข้อจำเป็นเหมือนกันนะครับในบางกรณีอย่างเช่นในคนที่ไม่สามารถที่จะเคี้ยวผักได้นะครับในผู้สูงอายุหรือในเด็กที่ไม่ชอบกินอาหารก็จะไม่มีอะไรที่เติมเข้าไปแทนวิตามินอาหารเสริมก็จะมีบทบาทเข้ามาแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเราทานอาหารสดพอเช่นกินผักได้วันละห้ากำมือนะครับหรือว่ากินปลานะครับได้วันละสองตัวอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ต้องกินอาหารเสริมก็ได้ครับผมพูดง่ายๆคือมันจำเป็นและไม่จำเป็นขึ้นอยู่กับกรณีครับผมจริงๆแล้วโดยปกติถ้าเรากินอาหารสดพอนะครับบอกได้เลยว่าไม่ต้องการอาหารเสริมแต่นะครับถ้าคนที่กินอาหารเสริมอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องไปหยุดมันเพราะว่าอาหารเสริมนี่เนี่ยมันก็มีผลดีเหมือนกันแต่ข้อแม้ก็คือว่าหลักง่ายๆเลยคืออยากให้กินอาหารเสริมร่วมกับอาหารสดครับเช่นเรากินวิตามินอันนี้นะครับสมมุติเรากินวิตามินอยู่สองตัวนะครับ แต่ ถ้าเราไม่กินอาหารสดเลยเนี่ยมันจะไม่มีอาหารเสริมยี่ห้อไหนที่แทนอาหารสดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตรก็คือว่าต้องกินอาหารเสริมบวกกับอาหารสดนะครับผม
โดยปกติแล้วร่างกายของคนเราต้องการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
อาหารเสริมจะทดแทนสารอาหารได้ทั้งหมดหรือไม่เนี่ยนะครับบอกได้เลยครับ confirm เลยว่าอาหารเสริมไม่สามารถทดแทนสารอาหารได้หมดจริงๆครับยังไงอาหารสดในธรรมชาติมีมากกว่ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างวิตามิน เอ อย่างเงี้ยเรานึกว่ามันมีชนิดเดียวแต่จริงๆวิตามิน เอ มันมีสมาชิกของมันอยู่ก็ไม่มากนะครับแค่หกร้อยกว่าชนิดแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีอาหารเสริมยี่ห้อไหนที่มีครบหกร้อยชนิดไหมแค่เฉพาะวิตามิน เอ นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีแน่นอนนะครับแต่จะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งอยากให้จำไว้เลยคือยี่ห้อมะเขือเทศมะเขือเทศนี่แหละครับลูกหนึ่งเนี่ย มีวิตามิน เอ ครบหกร้อยชนิดเลยเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างเลยว่าอาหารเสริมเม็ดหนึ่งไม่มีทางแทนอาหารสดได้แต่เรากินร่วมกันได้นะครับเพราะมันจะทำงานกันเป็นทีมดี คนไทยเราอาจจะกินอาหารเสริมค่อนข้างเยอะครับจากงานวิจัยที่ของนิวเซนของเดนมาร์กที่เขาทำบอกว่าโอ้เรากินอาหารเสริมเนี่ยมากเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียเลยก็เพราะว่าเราคิดว่ามันแทนอาหารสดได้แต่จริงๆไม่เลยครับยังไงอาหารสดก็มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม
ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ใหม่ในรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวตอนหน้าค่ะ